ไหวไหม เราตัดได้ครับคณะ แล้วยกแล้วสะบัดนี่บอลโอ้โห1-0ครับโอ้โห ไอเด็กคนนี้ครับดูครับคณะครับตักแบบ ปั่นมาแล้วดูสะบัดโอ้โห ดีใจนี่ดีใจคนจ่ายด้วยครับคณะครับแอสซิสครับโอ้โห คนเลือกเข้าช่องอานนท์เข้าซ้ายอานนท์ยิงลุยเต็มสามคณะลงยิงเรียบร้อย คณะครับโยนครับสุดยอดครับโอ้โหไอเด็กนี่สุดยอด โอ้โห จ่อๆครับดูครับช้าครับดูครับ บอลมาที่สุรพลครับสุรพลไหลมาอานนท์เข้าซ้ายซัดลูกนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับมันมาเข้าทางคณะยิงลูกนี้โอ้โห
เด็กอายุ 17 ปีครับ เล่นฟุตบอลอาชีพนัดที่ 2 ของชีวิตครับ ฟอร์มดีจัดครับ แอสซิสต์1ยิง 1 ครับ คาคณะคำยกครับ เด็กปั้นจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ ไปคุยกันสักหน่อยครับว่าทำไมได้ขึ้นมาเล่นลีกอาชีพแล้วเรียกความมั่นใจได้เร็วขนาดนี้ครับ
แล้ว ตอนไหนแบบรู้ว่า จะมาได้เล่นที3ไหมได้เล่นอัสสัมชัญยูไนเต็ด
เออ เสื้อทอนติดต่อมาแบบทักกันมา
อืม ตอนนั้นมันอยู่บ้านใช่ไหมตอนที่เรารู้ข่าว
ครับ
ตอนที่โค้ชทอนติดต่อมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วตอนนั้นร่างกายตอนนั้นพร้อมไหมที่แบบพอรู้ข่าวว่าจะได้เล่นที3
ก็พร้อมอะพี่มันอยากเล่นอยู่บ้านนานเกิน
อยู่บ้านเกินแล้วเราก็ไม่รู้นะว่ารายการเด็กบอลเด็กบอลเยาวชนไม่รู้จะมีรายการไหนให้อีกใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับ
แล้วตอนนั้นพอรู้ข่าวเตรียมตัวยังไง
ก็ เตรียมความพร้อมยิ่งกว่าเดิมอะพี่ แบบนอนอยู่เฉยๆกินอย่างเดียวไม่ได้ต้องไอ้นี่ควบคุมอาหารอีกอะไรอย่างนี้ด้วย
เออเออ เออเออความรู้สึกความแตกต่างเป็นไงพอเราได้สัมผัสเกมที่แบบเป็นลีกอาชีพแล้ว
ก็ตอนแรกที่อุ่นเครื่องนัดแรกเจอ บางกอกก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะแบบมันเพิ่งมาเจอมันอยู่บ้านไปนาน
เออ เออเออ
ไปเจอก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่สักตอนนี้ก็ปรับได้ครับก็เรื่องความคิดครับ
อืมอืม
มันต้องเร็วกว่าเดิมอะไรแล้วก็แรงปะทะอะไรต้อง
เออเออ อืม แล้วส่วนเรื่องแบบร่างกายพวกเวทนี้เรา
ก็มีโค้ชฟิตเนสที่นี่ให้โปรแกรมอยู่ครับก็เล่นตามเขาครับ
อืม แมตช์แรกเจอสระบุรียูไนเต็ด เป็นไงตอนนั้นเล่นแมตช์แรก
ก็ ดีนะพี่ไม่ตื่นเต้นอะไรก็แต่แบบยิงไม่ชัวร์เอง
เออ เออเออ
มันขาดจังหวะสุดท้ายไปครับ
เออเออ พอแมตช์สองวันนี้ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่ง เป็นไงเล่าวันนี้ให้ฟังหน่อย
ก็ตื่นเต้นนะพี่ก็อยากยิงตั้งแต่นัดแรกแล้วแต่มันทำไม่ได้มานัดนี้ก็ดีใจครับผม
เฮ้ยแต่พี่เห็นหน้า อาการแบบตอนนั้นรู้สึกยังไงตอนที่แบบยิงได้แล้วแบบวิ่งมา
ก็ ดีอะพี่มันไอเนี่ยบอกไม่ถูกอะ
เหมือนมันเป็นก้าวแรกเราเลยนะ
ใช่ครับ
คาดหวังยังไงต่อ
ก็อันนี้ก็เหมือนบันไดต่อไปให้เราก้าวไปทีหนึ่งทีสองทีหนึ่งไปเรื่อยๆครับ
อืม กรณะมองว่าเราจะปรับตรงไหนถึงเราจะแบบก้าวถึงจุดนั้นได้
ก็ปรับพวกเนี่ยจังหวะความคิดนะครับ ความกล้าเล่นอะไรอย่างนี้อีกหน่อย
ในเวทีบอลนักเรียนกับระดับบอลลีกอาชีพกรณะมองว่าตรงไหนมันต่างกันในความคิดส่วนตัวของกรณะ
บอล พอมาบอลอาชีพมันเป็นระบบกว่าครับมันแบบ ไอ้นี่เจาะยากกว่าครับ
บอลนักเรียนอ่ะตอนนั้นเหมือนคู่หูเราเป็นบุรวะเฟมี
ครับ
แล้วแบบพอมาคู่เปลี่ยนคู่หูมันแบบจูนกันนานมากกว่ารุ่นพี่
ก็สักพักหนึ่งอะพี่
แต่วันนี้ก็เหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่
ใช่ครับ
แล้วเฟมีจะได้มีโอกาสเล่นกับเราไหม
ก็เดี๋ยวก็น่าจะมีครับเดี๋ยวก็ตามขึ้นมาแล้วครับ
ถ้าได้เล่นกับเฟมีน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ หรือว่าไง
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ
แต่เรามาเล่นอัสสัมยูเหมือนเราก็ได้เป็นตัวเองอยู่นะที่เห็น
ครับ
รู้สึกว่าก็ได้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดไง
ครับ
คิดว่าแบบทำไมถึงโค้ชพอถึงไว้ใจเราแล้วแบบให้เราเล่น
น่าจะแบบความมั่นใจด้วยนะครับแบบผมน่าจะมั่นใจแบบกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
พี่เห็นโค้ชทอพูดอะไรกับคณะในทุกๆครั้งที่แข่งหรือว่าทุกๆครั้งที่ซ้อมโค้ชทอชอบพูดอะไร
เขาจะบอกให้ผมกล้า สร้างสรรค์เองนะมีจินตนาการเองเลย กล้าเล่นไปเลย
สุดท้ายอยากพูดอะไรแบบอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆถึงพี่ๆถึงแฟนถึงกองเชียร์ถึงว่าคนที่เชียร์เรา
ก็ฝากติดตามอัสสัมชัญยูไนเต็ดต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณช้างนะครับแล้วก็ FBT ครับแล้วก็แสนสิริครับแล้วก็วิชัยเวชครับแล้วก็สยามกีฬาด้วยครับ
โอเคมีอะไรแล้วโอเค นั่นแหละมาแล้วโอเคขอบคุณครับ